สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมแคปิคอนในเกม Conqueror's Blade เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปที่ผ่านๆมา หรือในส่วนของ Extra Extra หนึ่ง Extra สอง Extra สาม อ่าก็จะเป็นการแนะนำเป็นแนวทางการเล่นเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของคลิปของตัวผมเองหรือว่าของแชมป์ อ่ามันก็อาจจะช่วยให้ผู้เล่นสามารถเรียนรู้ ในการคิวแม่ทัพหรือ unit ของศัตรู ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีกิล เข้ากิลกันหรือยังครับ การเข้ากิลหรือว่าการเข้าร่วมสงคราม war หรือว่า Territory War มันจะมีประโยชน์อะไรบ้างมันจะได้อะไรบ้าง ของการเข้ากิลและการเข้าร่วมสงครามวอร์ เดี๋ยวยังไงไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าผู้เล่นใหม่นะครับที่ว่ายังไม่มีกิลก็สามารถเข้าร่วมกิลได้โดยการกด N ครับ อพอเรากดกดตัว N N เข้ามาก็จะมีให้เลือกสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายก็เป็น ทหารแห่งโชคชะตา ในฝั่งซ้ายนี่ก็เป็น ในส่วนของผู้เล่นที่สร้างกิลด์ แล้วเราก็สามารถเข้าไปร่วมกิลด์ได้ หรือฝั่งขวาก็จะเป็นกิลด์รักษาความปลอดภัย กิลด์รักษาความปลอดภัยก็จะมีหน้าที่ในการปกป้องเมือง จากผู้เล่น ทางด้านฝั่งซ้ายที่เข้ามาตี เราก็ต้องคอยป้องกัน อันนี้ก็มีให้เลือกอสองอย่างครับ อย่างด้านซ้ายก็เข้าร่วมกิลด์ของผู้เล่น แล้วก็ฝั่งขวาก็เข้าร่วมกิลด์รักษาความปลอดภัยของเมือง แต่ละเมืองแต่ละทวีป อันนี้ก็ลองเลือกดูครับ สำหรับการเข้าร่วมกิลด์ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง กิลด์ฝั่งซ้ายหรือว่ากิลด์ของผู้เล่น ว่า มีวิธี การเข้ากิลด์อย่างไร วิธีการดู กด N ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้ไปดูที่โครงสร้างโลก ก็จะมีรายละเอียดนะครับว่ากิลด์พันธมิตรค่ายคุ้มกันเมือง ทหารคุ้มกันเมือง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิลด์นะครับ ถ้าเรามีความต้องการที่ จะหากิลด์คนไทย ก็ไปกด search ดูครับ ที เอช อืมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของกิลด์คนไทย ก็ไปเลือกดูครับอ่าอันนี้ให้ข้อแนะนำหน่อยนะครับว่า กิลด์ที่ดีมันก็ต้องมีคนเนาะมีคนมีเลเวล อ่าให้ไปเช็คเลเวลครับ กดเข้าไปครับ อ่ามันก็จะไล่ตั้งแต่เลเวลเยอะ แล้วก็ไปที่เลเวลน้อย เอามาดูอย่างประชารัฐครับอ่าประชารัฐอ่า จำนวนคนห้าสิบหก อ่าคนเยอะจริงครับแต่ว่าเลเวลกิลมีแค่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่า อืมสมาชิกในกิลนี้ไม่ค่อย on ไม่ค่อย on แล้วก็ไม่ค่อยทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้เลเวลกิลนั้น ไม่ค่อย active ไม่ขยับ ที่เลเวลสูง ก็มีนะครับ ราชาแห่งสนามรบ อันนี้เป็น ผมก็อยู่ในกิลนี้ ก็มียี่สิบห้าคนก็ ก็มี on บ้างไม่ on บ้างแต่ว่า จะเล่นกันเล่นกันทุกวัน ทำให้ เลเวลกิลนี้ไปอยู่ระดับอยู่ระดับสี่แล้ว โฟนิกซ์อันนี้เลเวลสองอันนี้ก็พอมีคนครับมีคนเข้ามา active ร้อยสยามก็พอมี เด็กเหนือ ก็พอมี อันนี้ก็พิจารณาดูครับว่าสนใจที่จะเข้าร่วมกิลด์ไหน สำหรับ สำหรับในส่วนของกิลด์ของของไทยเนาะของไทย ก็ไปดูเอา หรือว่าถ้าอยากมาร่วมเล่นกับพวกผมก็มาเข้ากิลด์นี้เลยครับ เข้ากิลด์เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูครับ โอเค อ่ารายละเอียดเขาบอกว่าค่ายหลักของกิลด์ อยู่ที่ทูลวารอส อ่าถ้าผู้เล่น อยากจะเข้าร่วมกิลด์ท่านก็ต้องเดินทาง ไปที่ทูลวารอส ทูลวารอสก็ อ่ะ จุดนี้ครับ อ่าของทวีป ของทวีปกลางก็จะมีทูลวารอสเป็นเมืองหลวงอ่าซึ่ง ผม save คลังทรัพยากรไว้ที่นี่ ยัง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 ไม่ด่วน save คลังไว้ที่นี่อ่าอย่างเช่นว่าถ้าท่านอยู่อองโกเลียท่านก็ต้องเดินข้ามชายแดน มาที่ด่าน พอถึงด่านท่านก็เดินข้ามมา ก็จะทำการขอเข้ากิว ขอเข้ากิวได้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ของกิลด์คนไทย อ่าที่มีอยู่ ก็แนะนำให้ดูเลเวลด้วยครับเลเวลว่า แต่ละกิลด์มีความ active ขนาดไหน ไปถึงไหนกันแล้ว อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการเลือกดูกิลด์นะครับ เรื่องของกิลนะครับอ่าตอนนี้ ผมอยู่กิล ลูนาเลน ไม่แน่ใจว่าเป็นของอินโดนีเซียหรือเปล่า ก็ใช้ ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แต่เวลา เขาพูดนี่มันออกจะแบบ ลิ้นรัวๆพิกลพิกล อันนี้ก็มาช่วยรัฐมาช่วยราชการสงครามแหมพูดสะเทเลย มาหาประสบการณ์ครับ หาประสบการณ์เดี๋ยวจบซีซั่นเดี๋ยวผมก็จะย้ายกลับราชา อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอ่าเข้ามาอยู่กิลด์แล้วได้อะไรบ้างอืมอันดับแรกก็ได้ค่าซ่อม อันนี้เป็นเงินค่าซ่อม อ่า ของ unit เรา ที่ใช้ในการ war หัวกิลด์ก็จะเป็นคนจัดการ ตั้งตัวเลขนะครับว่า อาจจะเป็นด้วยกันสามระดับ สมาชิก ระดับสมาชิกทั่วไป เข้ารอบใหม่ หัวกิลด์จะก็เป็นคนกำหนดว่าระดับนี้เอาไปหนึ่งแสนระดับนี้เอาไป ห้าหมื่นหรือนี้สองหมื่น ก็จะแจกกันทุกสัปดาห์ อันนี้หัวกิลด์จะเป็นคนกำหนดว่าจะให้แต่ระดับเท่าไหร่ก็เอาไปจัดการซ่อม unit กันให้เรียบร้อย ไอ้เงินของกิลด์ได้มาจากไหน ได้มาจากตัวนี้ครับท้าดวลกิลด์ สมาชิกทุกคนที่ช่วยกันเล่นทำตาม quest ทำตาม quest นี้ ช่องนี้ตัวเราได้นะครับ ส่วนช่องนี้ก็ได้เงินก็โอนให้กิลด์ไป ระบบจะหักไปครับเอาไปสมทบ เป็นตัวนี้ไปเงินของกิลด์ ก็เอาไปซ่อมทหาร อืมอันนี้ก็เป็นในส่วนของ เงินของกิลด์ เอ่อ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด อ่าที่เขาต้องการใครที่จะขอเข้าร่วม อืมเข้ากิลด์นี้ก็เลเวลสองร้อย คุณต้องเข้าร่วมสงคราม war ด้วยต้องเข้า Discord ด้วย Discord ของเขา อ่าอันนี้เป็นเลเวลเลเวลกิลด์อ่าเลเวลแปด ก็แสดงว่าสมาชิกทุกคนในกิลด์นี้เล่นกันบ่อยอ่า ช่วยกันทำภารกิจนู้นภารกิจนี้ ก็ทำให้กิลด์มีความ active อ่าเดี๋ยวมาดูมงกุฎกันครับมงกุฎ เอ่อมงกุฎ การที่จะได้มงกุฎ ก็หมายความว่ากิลด์ต้องสามารถตีเมืองหมู่บ้านหรือว่าป้อมให้ได้ ในส่วนของกิลด์ที่ผมอยู่ลูนาเลนเนี่ย จบซีซั่นแล้ว ก่อนจะจบซีซั่นระบบจะคำนวณ คำนวณว่ากิลด์เราได้ได้เมืองกี่เมืองได้หมู่บ้านกี่หมู่บ้านได้ได้ป้อมไหม อ่านี่สรุปก็ได้หนึ่งเมืองครับหนึ่งเมืองใหญ่ เจ็ดหมู่บ้าน หนึ่งป้อม อ่าพอทำกันได้เสร็จอ่าวอลในแต่ละครั้งเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เขาก็จะมีการให้มงกุฎระบบจะให้มงกุฎมา ทีนี้หัวกิลก็จะเป็นคน จัดสรรแบ่งมงกุฎให้สมาชิก ใครวอลมาก ก็ได้ไป ในส่วนของตัวผมเนี่ยผมวอ อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะผมวอได้แค่วันเดียว วันอังคาร แต่แชมป์นี่แชมป์เขา แชมป์เขาวอทั้งวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ หัวกิวก็พิจารณาให้ ให้แชมป์ ได้มงกุฎไปเอาไว้สวมใส่เท่ๆ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราอยู่ในเมืองเนี่ยจะจะเห็น ผู้เล่นบางคนเนี่ยสวมมงกุฎอันนี้ก็ได้มาจากในส่วนของกิลกิลแจกให้ เอาไปใส่เท่ๆ ถ้ายิ่งมีระระดับสูงก็มันจะสวยหน่อย อันนี้ก็เป็นในส่วนของมงกุฎที่ทางหัวกิลมอบให้ ผู้เล่น ที่มีความตั้งใจเสียสละในการวอ อืม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับกิล ต่ออีกนิดครับต่ออีกนิดเกี่ยวกับ ข้อมูลยศ ของมงกุฎ สำหรับหัวกิลที่แจกมงกุฎให้กับสมาชิกในการวอลนะครับ การได้มงกุฎอันไหนมันก็จะมีมีของให้มีเงินให้มีรูน รูนก็เป็นรูนสุ่มแล้วก็เงินอันนี้ก็ได้ต่อสัปดาห์ ยิ่งได้มงกุฎระดับ สวยๆดีๆหน่อย ก็จะได้เงินเยอะ ไปตามระดับนั้นครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการได้มงกุฎ ภาพประสบการณ์แคน ก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับของสมาชิกกิลด์ อาจจะปาร์ตี้กัน หรือว่าทำคนเดียว สะสมไป ก็จะเป็นแต้ม เพื่อมา up level level ของกิลด์ ถ้าทำได้ถึงล้านสองก็จะเป็นเลเวลเก้า แล้วก็มาดู พันธมิตร พันธมิตรกิลด์ที่ผมอยู่ก็จะมีเทมเพสแล้วก็เกาหลี คือพันธมิตรอ่าก็จะหนึ่งพันธมิตรจะมีสามทีมอืมมีสามทีมเอาง่ายๆอ่าเมื่อ ใกล้จบซีซั่นหรือว่าเขาจะเปิดการคำนวณ หรือว่า ปิดการ war ก็จะมีการคำนวณว่า พันธมิตรคุณนะได้เมืองกี่หลังได้บ้านเท่าไหร่ได้ป้อมเท่าไหร่ ก็จะมาคำนวณ เอาไปเอาไปเป็นแต้ม แล้วก็จะได้เหรียญ อ่าเดี๋ยวต่อไปซึ่งเหรียญเนี้ยเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟัง ว่าเขาคำนวณกันแบบไหน อืมอันนี้ก็เป็นส่วนของ อ่าพันธมิตรของกิลด์ อ่ะอย่าง จบการ war แล้วอืมสรุปกิลด์ ของผมและพันธมิตรก็ จะเป็นสีเขียว อ่ะที่ยึดได้ รวมๆกัน อ่าในส่วนสีฟ้านี่ก็เป็นของ friendly friendly เรา เราช่วยกันเราไม่ตีกัน ช่วยกันยึด สีอื่นก็เป็นของกิลด์อื่นครับกิลด์อื่น อ่า อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ของกิลด์ แล้วก็ การยึดเมือง แต่ละเมืองว่าได้กี่หลัง ซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับ การคำนวณ การคำนวณที่เราจะได้รับของรางวัล ต่อไป สงครามกิลด์หรือ Territory War อ่าสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีวันอังคารกับวันเสาร์ อ่า ไอ้ซึ่งสงครามวอร์เนี่ย ก็เป็นเป้าหมายหลัก ของกิลด์ทุกกิลด์ ที่อยากจะเข้าร่วมอ่าเพราะว่า ต้องการที่จะเป็นหนึ่ง ในทวีปของแต่ละทวีป อ่าเพื่อให้ได้มาซึ่งเมือง หมู่บ้าน ป้อม ดังนั้นกิลด์ จึงต้องประกาศรับสมาชิก อ่ารับสมาชิกเพื่ออะไรครับเพื่อส่องสุมกำลัง <laughs> ส่องสุมกำลังสะสมกำลัง อ่าเพื่อไว้ในการวอหรือ ร่วมกันทำกิจกรรมอ่าร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อให้ได้ค่าประสบการณ์ อ่าการ up level ของกิลด์แต่ละกิลด์ อ่าอ่าสมมุติว่าเมื่ออ่ามีจำนวนสมาชิกอ่ามากพอสมควร ทีนี้เขาก็ต้องไปจัดการรายละเอียดแหละครับในอ่าในกิลด์นั้นว่า ที่รับเข้ามาเนี่ยพร้อมไหมพร้อม war ไหมอังคารกับเสาร์ อ่าถ้ามีคนเยอะถ้ามีคนพร้อมมีคน active ในการ war อ่าต่อไปกิลด์ก็ต้องสอดแสวงหาพันธมิตรแล้วล่ะ อืม ต้องหาคนหมู่มากแล้ว ทำไมงั้นนะถ้ามีกิลด์เดียว หัวเดียวก็เทมรีบ ต้องหาพวกต้องหาพวกอ่าก็จะเป็นการคุยกันระหว่างหัวกิลด์หัวกิลด์หัวกิลด์นี้ หัวกิลด์นู้นมาคุยกันว่าเออมีมีแนวทางเดียวกันไหมจะไปตีทวีปนู้นทวีปนี้ อืมอ่าเมื่อคุยกันเสร็จแล้วนะครับ ก็อ่าก็รวมตัวกันเป็นพันธมิตร มีการลงนามเซ็นสัญญาอะไรกันก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นในส่วนของการเตรียมตัวของกิลด์ของสมาชิกของพันธมิตรอ่าเพื่อที่จะร่วมเข้าสู่ Territory War ก่อนการ war นะครับ ก่อนการ war กิลด์นั้นก็ต้องประกาศสงคราม กับเมืองนั้นหรือว่าป้อมนั้นถ้าไม่ประกาศสงครามก็ตีไม่ได้ในส่วนนี้ผมจะไม่เจาะลึกนะ จะไม่เจาะลึกไปถึงเรื่องแต้มหรือถึงเรื่องค่าอำนาจ เอาคร่าวๆแล้วกันต้องประกาศสงครามก่อนตีก่อนตีเมืองหรือก่อนตีป้อมนั้น แล้วก็กิลด์ที่ดีนะครับ กิลด์ที่ดีต้องมีผู้นำต้องมีผู้นำที่เก่งในเรื่องทักษะ แล้วก็บัญชาการการรบ คอยสั่งสมาชิกให้ไปจุดนั้นจุดนี้ ให้คอยป้องกัน ให้คอย attack ถ้ามีผู้นำที่ดี การรบก็จะสำเร็จสำเร็จลุล่วง คือคนที่บัญชาการการรบอ่ะเขาก็ต้องหมั่นซูมเข้าซูมออกดู map ว่าข้าศึกมาทางไหน มาเท่าไหร่ เราจะต้องตั้งรับอย่างไร ก็เดี๋ยวจะให้ดูคลิปบางช่วงบางตอนแล้วกันนะที่ผมบอกว่าเขาจะสั่งอย่างไร เพราะว่าในในการรบนะ ในการรบอืมมันไม่มีทฤษฎีตายตัวหรอกครับ มันต้องดูที่หน้างาน โอกาสมันโอกาสหรือเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ต้องคอยหมั่นดูแมปหมั่นดูหมั่นดูหมั่นแล้วก็คอยสั่งการอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมคลิปเลยครับอ่าเป็นบางช่วงบางตอนอ่าจะได้รู้ว่าอ่าคนที่บัญชาการสงครามเนี่ยเขาสั่งอย่างไรบ้าง
We need infantry. We need infantry. Champ, help them downstairs, Champ. Top, top. Okay. Yeah. That's correct. That's correct. It's okay. Top, top, defend.
I cleared it.
Defend this yellow pink.
I cleared it.
Top. Defend yellow pink, top, top. K, K, K. People on supplies, push slowly on supply points. Always fight for X.
Okay, okay. How is that? How is the battle there in the H? Good, bad, what? Or
We are winning, we are winning.
Okay, okay, okay. Nice, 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 champ. Push through, push through.
Push.
Yep, tap, tap, push, push with N D H there. Nice, nice, nice.
We need flames.
Yep. Careful, a lot of people there. Careful, careful. A lot of people there. Nice, oh, nice. Oh. Push through X slowly. Red Coats group. Gongrong, Zion. Push through. Capricorn. Push through. Push through X. Get that X point back.
นะ นะครับมันให้ไปเอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันให้ยึดเอง
Push through together. Infantry. Nice.
สวย
You don't have units, let the musters come up.
We're coming in with cavalry.
Let the musters come back. Enemy, enemy cavalry incoming, huh? Hussars and Monastic Knight or Cataphract. Just brace your Modawa. Short sword cancel if you can. They're building R T on the back. Someone destroy their R T on the back, huh? Nice, oh. Destroy their R T on the back.
Fenrir is running out of mortars. <laughs>
That's a lot there. Don't worry. He's playing tower defense and well enough. If you don't have unit, guys, or cav left, switch out. We need infantry back. We need infantry back.
I think you guys
จากคลิปนะครับอ่าก็จะเป็นการสั่งการของหัวกิลอ่าซึ่ง ซึ่งคลิปนี้มีผมกับแชมป์อ่าได้เข้าเล่นสงครามวอร์ก็จะเป็นการการเมืองครับ การเมืองนี้อ่าจะวินถิงนี้การเมืองนี้กันให้ตอนนั้นตอนนั้นขานเขายึดได้แล้วเขาสั่งให้กิลเราป้องกันให้หน่อยหนึ่งวัน <laughs> ก็ป้องกันได้การที่จะตีเมืองหรือว่า defense เราก็อันดับแรกครับเราต้องถ้าป้องกันนะครับ ก็ต้องป้องกันจุด X ไว้จุด X หัวกิลก็จะสั่งให้เราทำการป้องกัน หรือว่าถ้าข้าศึก capture จุด X ได้เขาก็จะขึ้นบันไดทางหัวกิลเขาก็สั่งให้เราบล็อกไว้ตึงบันไดไว้เมื่อตึงได้สักพักหรือว่าจัดการได้ เราก็ให้เรา push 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 to X Capricorn Capricorn อ่ะสั่งผมให้เข้า capture cap เข้า capture X เอา cap เอา X คืนมาให้ได้อ่าอันนี้ถ้าเอาคืนได้แล้วเราก็สบาย แต่ถ้าเราเอาคืนไม่ได้อืมทางข้าศึกก็จะมา capture supply เรา เพื่อจะไปยึดจุดอื่นต่อไปอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นการสั่งการของหัวกิลอ่าสำหรับการบัญชาการวออันนี้ก็มีส่วนครับมีส่วนว่าถ้าหัวกิลเก่งในเรื่องของอ่าทักษะการรบก็จะมีประโยชน์มากสำหรับกิลนั้น อืม อันนี้ก็เป็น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 ส่วนของ การบัญชาการการรบของผู้นำของหัวกิล ทีเนี้ย ถ้าเราได้อยู่กิลดีๆอ่า กิลดีที่มี การสั่งการการรบที่ดี มีสมาชิกเยอะ แล้วก็สมาชิก active ในการ war มันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับที่ว่าเรา อาจจะได้เมืองหมู่บ้านหรือว่าป้อมได้เยอะ อาจจะได้หลายหลัง ถ้ามีถ้ามีพันธมิตรดีด้วยเนี่ย โอ้โห เต็มทวีป อาจจะได้เต็มทวีป อพอ Territory War ก็ดำเนินการมาถึงปลายปลาย season นะครับ ช่วงปลายปลาย season ระบบเขาก็จะแจ้งเตือนว่า สงครามสงคราม war จะจบในวันนี้วันนี้ ทางระบบก็จะมีการคำนวณ มีการคำนวณแล้วว่ากิลเนี้ย ได้บ้านกี่หลัง ได้เมืองกี่หลัง ได้ป้อมเท่าไหร่ แล้วก็เป็นเลเวลอะไรด้วยนะ เพราะว่ามันจะเข้าข่ายนะครับว่าการคำนวณเนี่ย ทั้งหมดกี่หลัง แต่ละหลังมีเลเวลเท่าไหร่ ก็จะมาคำนวณเป็นคะแนน เป็นคะแนนให้ให้กิลนั้นไป ว่ากิลเราจะได้กี่คะแนน เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู เอฟ ห้า กันก่อนครับ เอฟ ห้า พิชิตโลก อืม ว่าถ้าเราเข้าร่วม war แล้วมันได้อะไรบ้าง อ่า ก็จากเริ่มนะอ่า step หนึ่ง step สอง มันก็จะมีของรางวัลครับ แล้วก็มี quest มี quest ให้ทำ ก็ทำตาม quest ไหนก็ได้ไปนะครับของ แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายครับจุดนี้ อ่า จุดนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเข้าร่วมกิลด์แล้วก็ เข้าร่วม Territory War แล้วก็ถ้าได้บ้าน อ่า ได้บ้านได้ได้กี่หลังกี่หลังก็ว่ากันไป เราก็เข้ามารับของครับ อ่า ผมก็จะได้มาเป็นเหรียญแล้ว จากแต้มที่เขาให้กิลมา ผมก็นำมาแลกเป็นเหรียญ ได้ สองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ก็รับรางวัลไปครับ อันนี้เป็นรางวัลจากการเข้าร่วมกิล แล้วกิลก็เข้าร่วมสงคราม war หรือ Territory War รับไปครับ โอเค กดดูรางวัล โอเคครับ อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การเข้าร่วมเข้าร่วมกิลเนาะ เข้าร่วมกิลแล้วก็เข้าร่วมสงคราม Territory War ก็จะได้เป็นเหรียญนี้มาครับ อ่า ได้เหรียญได้กล่องเงิน เมื่อเราได้เหรียญมาแล้วนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะนำไปแลกของ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าหน้ากิจกรรม อ่าคลังจักรวรรดิ อืมอันนี้ก็เป็นรายการของ ที่เราสามารถแลกได้ จากเหรียญ อ่าสองร้อยแปดสิบห้า ก็มีแป้นม่วงครับ อันนี้แลกแน่นอนครับ ตัว อ่าแล้วก็มีของอย่างอื่น อ่าอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่าจะแลกอะไรดี ก็มีความสนใจ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ การได้รับเหรียญนะครับเหรียญจากการเข้าร่วมกิลด์แล้วก็ กิลด์เข้าร่วม Territory War อ่าแล้วก็ได้บ้านได้เมืองได้ป้อม อ่า ถ้าเกิด กิลด์ไหน สามารถ อ่ายึดหมู่บ้านยึดป้อมยึดเมืองได้เยอะ ค่ามงกุฎนี้ก็จะเพิ่มตามมา ก็จะเยอะตามมาอ่าสำหรับผมนี่ผม ผมไม่ได้มงกุฎเพราะว่าผมไม่ค่อยได้วอล อันนี้แชมป์เขาวอลทุกวันเสาร์และวันอังคาร ถ้าผู้เล่นคนไหนที่ได้มงกุฎ ก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมาอีกอ่าอย่างส่วนของแชมป์เนี่ยแชมป์เขาก็จะได้มาอีกเพิ่มมาอีกห้าสิบเหรียญ อ่าห้าสิบเหรียญ อ่าซึ่งไปรวมกับสองร้อยแปดสิบห้าอ่าก็จะได้ประมาณสามร้อยกว่า อ่า สำหรับผู้ที่ผู้ที่ได้มงกุฎนะ อ่าแล้วก็เรื่องเรื่องของกิลนะครับอ่า ที่ผมอธิบายไปคร่าวๆนะเรื่อง อ่ามันจะมีในส่วนของค่าอำนาจ ค่าอำนาจใช้แต้มในการประกาศสงคราม อันนี้รายละเอียดมันเยอะ คือถ้าอธิบาย มันก็ต้องใช้ภาพประกอบ ไม่งั้นล่ะมัน ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจ อ่ามันต้องใช้ค่าอำนาจในการประกาศสงครามในการตีเมือง หรือว่า อ่าถ้าเมืองเนี้ย มีกิลด์อื่นประกาศสงครามร่วมกับเรา เราก็ต้องจำเป็นต้องตั้งธง ต้องแย่งกันตั้งตั้งธงเพื่อเป็นกิลด์บัญชาการ ในการตีเมือง อ่าแล้วก็ในการตั้งหน่วยรบกองหน้าอ่าเอาไว้เติม อ่าเอาไว้เติม unit เติม unit ซ่อมทหาร แล้วก็เติมเสบียง อันนี้มันมันมันต้องใช้ ผมว่ามันต้องใช้ภาพภาพประกอบแล้วก็อธิบายไปด้วยมันถึงจะเข้าใจ ก็คือผมจะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกัน คร่าวๆง่ายๆอ่า อ่าสรุปแล้วนะครับว่า การได้เข้าร่วมกิลด์ อ่าแล้วก็ Territory War อ่ากิลด์ก็จะให้ค่าซ่อมทหารเรามา ต่อหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ได้มงกุฎ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ากิลด์แต่ละกิลด์สามารถยึดครองเมืองป้อมหมู่บ้านได้กี่หลัง มงกุฎก็จะได้ ค่าซ่อมมงกุฎอ่าแล้วก็เหรียญ จะได้แต้มแต้มก็เอามา อ่า มาแลกเป็นเหรียญ แล้วก็ไปแลกของ ก็เป็นสามอย่างครับสำหรับ การเข้าร่วมกิลด์ เอ่อผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะให้ความรู้ เกี่ยวกับ ระบบกิลด์แล้วก็ Territory War เดี๋ยวพอได้ของเสร็จผมก็กะว่าเดี๋ยว จะออกจากกิลด์นี้แล้วก็กลับ สู่กิลด์ราชาแห่งสนามรบ เพื่อไป หาเพื่อนๆอย่างเช่นแจ็ค ปาร์เกอร์ แล้วก็อาจจะไป train สมาชิกใหม่ เกี่ยวกับการทำเทคนิค หรือว่ามีอะไรดีๆก็จะแนะนำช่วยสอนกัน เผื่อว่าบางทีซีซั่นหน้า เราอาจจะมีโอกาสในการ war กับเขาบ้าง เป็นกิลด์ของเราเอง แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามในส่วนของ อี พี ถ้าเป็นพวกประเภท อี พี หนึ่ง อี พี สอง เนี่ยก็จะเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับทฤษฎี ต่างๆเทคนิค แต่ถ้าเป็นในส่วนของ คลิปของ Extra ก็จะเป็นการเล่นกันระหว่างเพื่อนๆน้องๆเพื่อความเพลิดเพลิน เป็นแนวทางแนวทางการเล่น แนวทางการคิว คิวแม่ทัพคิว unit ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาเรามาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ